สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะวันนี้ก็ มีรีวิวรถนะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ แล้วก็เป็นแนวการตกแต่งนะครับ ให้ทุกท่านได้พิจารณาดูว่าชอบไหมเนาะเผื่อถูกใจใครนะครับ ก็สามารถแคปรูป นะครับเดี๋ยวส่งคลิปนี้มาให้ก๊อฟได้นะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น Wildtrak นะสีขาวต้องบอกก่อนเลยนะเป็นสีที่ ขายดีมากๆสีหนึ่งแล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆนะครับสำหรับในตัว generation นี้นะครับของตัว Ford เรา นะ ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับ ใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากเปิดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะฮะ มีทั้งในวิดีโอมีลงไล่อยู่ทุกวันนะฮะหรือว่าใน playlist ก็จะมีแยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับแล้วก็ชุมชน นะก็จะมีผลงานการส่งมอบรถนะครับ อาจจะอัพช้ากว่าความเป็นจริงนิดนึงเนาะเรื่องของการส่งมอบนะครับแต่ก็จะพยายามอัพให้ ไวขึ้นนะครับก็พยายามลงให้ วันละวันละคันวันละคันนะครับ มาดูคันนี้ครับรถที่เรามารีวิวครับก็จะเป็น Next Gen นะครับ ตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับ คันนี้เป็นสีขาว นะครับเป็นเป็นรถสีขาวต้องบอกกันเลยนะครับว่า สวยงามมากๆครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวนะครับที่ ไว้ท่านพิจารณากัน นะ คันนี้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด นะครับ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินสีดำและสีเทา นะฮะสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับขาวมุกนะครับสีส้มสีเหลืองบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว สี่คูณสี่ นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเกียร์ตัวเดียวกัน นะฮะแรงม้าแรงบิดเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็คือท็อปสุดของ สี่คูณสอง นั่นเองมาครับเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้าง นะ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับคันนี้นะคะลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า ทรง Raptor นะครับสีดำ ฟอนต์เนี่ยครับคำว่าฟอร์ดจริงๆเราเลือกสีได้นะอาจจะเห็นที่ก๊อปติดเนี่ยเป็นสีดำเยอะนะครับเยอะกว่าทุกสีนะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าฟอนต์เนี่ยเราทำดำขอบขาวดำขอบแดงดำขอบเหลืองขอบส้มเนี่ยทำได้ทั้งหมด นะฮะถ้าชอบแบบไหนก็แจ้งมานะครับตอนนี้ก็กระจังหน้าตัวนี้นะครับกลับมาแล้ว นะหลังจากที่เรียกร้องกันมากๆก็กลับมาแล้วนะครับเป็นกระจังหน้าแบบ ไม่มีไฟ นะครับเป็นสีดำสายที่แบบไม่ต้องการติดไฟหน้าอยู่แล้วกลัวประกันขาดอยู่แล้วตอนนี้กลับมาแล้วครับนะแล้วก็มันก็เพิ่มความเข้ม นะฮะ ดูกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวรังผึ้งนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ก็เป็นสีดำด้านนะครับก็พูดง่ายนี้ก็ใส่เป็นชุดดำด้านทั้งหมด ไฟหน้าครับเป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี และคันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับใส่ครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้ไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะครับ แล้วดูครับมันก็ไปรับกับตัวกระจังเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า เข้มและเท่มากๆนะครับรถรุ่นนี้นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะ ตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวจะอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับสำหรับรถที่มีไฟหน้าแบบนี้นะ ตัวนี้ตัวท็อปแน่นอนครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับก็จะอยู่ใต้ โอ อาร์ นะครับแล้วก็กระจกนะเห็นไหมกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับสี่จุด มีเซ็นเซอร์สี่จุดนะ นี่ ชายกันชนเป็นสีเงินครับชายกันชนคันนี้เป็นสีเงินนะมีห่วงลากคู่หน้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ นี่มาต่อที่ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับตัวนี้นะขนาดสามนิ้วนะครับมีมาจาก โรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นแบบผิว ผิวเปลือกส้มนะครับอ่าพูดง่ายๆเรามันไม่ใช่เป็นผิวเรียบ นะมันไม่ได้เป็นผิวเรียบเห็นไหม เป็นผิวเปลือกส้มนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มาดูที่ล้อครับ เริ่มจาก ตัวล้อก่อน นะฮะคันนี้นะล้อนะครับเปลี่ยนเป็น แม็ก Oasis Marvel นะเป็นสีดำเงา นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะ จับคู่กับตัวยาง นะครับ โตโย นะครับเป็น ตัว เอ ที นะฮะสองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปดอ่ะเดี๋ยวก็พาไปดู ตัวนี้เป็น เอ ที นะครับ นี่ดอกมันจะ เล็กเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เราจะเห็นเนี่ยโตโยเนี่ยนะครับเอ่อ Open Country เนี่ยนะครับเราจะใส่กัน อาร์ ที เนาะนะฮะตัวนี้ดอกมันจะเล็กกว่าเห็นไหมครับ ดอกมันจะเล็กกว่า ครับนั่นเท่ากับว่าดอกเล็กกว่าก็คือตอนวิ่งบนถนนดำเนี่ยเงียบกว่า นะครับเงียบกว่านะฮะแล้วก็ วิ่งบนถนนดำได้ดีกว่า นะฮะอาจจะ เสียเปรียบเรื่องตอนเราไปลุยเนี่ยสู้ยาง อาร์ ที ไม่ได้นะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้าวิ่งบนถนนดำเป็นหลักเนี่ยตัวเนี้ย โอเคเลยดีเลย นะครับ โช้คนะครับตัวนี้เป็นโช้ค monotube นะครับโช้ค monotube นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นโช้คแบบ ตัวท็อปเลยนะฮะแล้วก็รถรุ่นนี้มีดิสเบรกนะครับสี่ล้อ มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัว แก้มนะครับ bi-turbo ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะครับเกียร์สิบ speed มาพร้อมครีบระบายความร้อนนะ พวกนี้ก็เป็นสีเทากาไฟอยู่แล้วนะครับตรงขอบเนี่ยเป็นสีเทากาไฟอยู่แล้ว กระจกนะครับก็เป็นสีเทากาไฟมีไฟ แอล อี ดี นะครับนี่ไฟเลี้ยว กล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนที่ก๊อฟบอกนะครับแล้วก็มีตัวไฟส่องพื้นตอนเรากดปลดล็อกหรือเปิดประตู ราวหลังคานะครับตัวนี้นะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็จอดนิ่งอย่างเงี้ยได้ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ โลก็กางเต็นท์กันได้เลยนะครับขนของได้นะขนาดวิ่งรับน้ำหนักได้ แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลนะ กันสาดแท้ครับ นี่กันสาดแท้ของทั้งฟอร์ดนะครับคันนี้ใส่ครอบมือ นะฮะใส่ครอบมือเป็นสีดำเงา เห็นไหมครับใส่ครอบมือเป็นสีดำเงา ชายบันไดตัวนี้เป็นขอบเงิน นะครับเป็นขอบเงิน ก็ไปดูนะมุมกว้างนะครับ อ่า เมื่อกี้เรา เห็นไหมข้างหน้าเดี๋ยวก็ขออนุญาตพาดูอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าคันนี้นะครับ ไม่ใส่คิ้วล้อแต่ใส่ล้อแต่ง นะฮะเนี่ยทรงมันจะประมาณนี้นะ นะครับทรงจะประมาณนี้ นะ เพราะคันนี้นะครับด้วยด้วยตัว แม็กนะฮะ มันจะไม่ล้นเยอะนะครับเราเลือกออฟเซ็ตมาแล้วเนาะมันก็ไม่ได้ล้นเยอะ นะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูข้างหลัง เมื่อกี้ให้ดูจากข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูข้างหลังกันก่อน เห็นไหม เนี่ยมันไม่ได้ล้นเยอะนะครับกับแก้ม ทรงแบบ ใส่ลุยหน่อยเนาะแบบสไตล์อเมริกันหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะนะครับอ่ะมาต่อครับ ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ มีมาอยู่แล้ว ครอบไฟท้ายนะครับก็เป็นสีดำด้านมีมาอยู่แล้วนะตัวนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับก็จะมีอยู่ตรงมุมนี้เนาะ เป็นมุมบนนะฮะไฟเลี้ยวไฟถอยข้างล่างไม่มี นะครับ ฝาท้ายครับไฟเบรกดวงที่สามมีนะครับรุ่น Wildtrak จะมีตัวไขล็อกฝาท้ายนะใช้กุญแจนะครับไขล็อกฝาท้ายได้ กล้องฝังอยู่ที่โลโก้นะครับแล้วก็คันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger สีดำเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะเรามาดูที่ฝาท้าย อ่า คันนี้นะครับติดทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง นะครับคันนี้ติดทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ โช้คหลังเนี่ยใครต้องการติดตั้งเพิ่มเติมแจ้งนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของก๊อฟนะ นะครับของก๊อฟจะเป็นโช้คหน้านะฮะ ปลั๊กไฟนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะเป็น power outlet นะครับตัวนี้ on รถก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์นะ สี่ร้อย วัตต์ตัวนี้ต้องสตาร์ทรถนะครับ liner ก็นี่นะครับเป็นแบบ เป็นลอนเรียบนะก็อเนกประสงค์ เงาพร้อมส่ง มาดูภายในกัน ดูภายในกันนิดนึง กระจังเดิมก็คืนลูกค้าทุกท่านนะครับก็คืนหมดเนาะ ไม่เคยเก็บไว้เลยนะฮะกระจังเดิมคืนหมด ผ้ายางแท้นะครับพวกนี้ก็ใส่ผ้ายางแท้อยู่แล้วนะครับ แอร์หลังมี ยู เอส บี Type A Type C มีนะครับแล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์มีนะ โทนภายในเป็นสีดำนะฮะ คันนี้ใส่ข้อมือเปิดสีดำเงาก็สวยนะแนวนี้ได้เลยนะ เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เปิดประตูนะครับการเปิดตรงนี้ชุดควบคุมนะฮะ คันนี้ก็ติด scuff plate Performance เหมือนกันนะฮะสวยงามเลยนะ scuff plate ตัวเดียวกับ Raptor เลย นะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแปดทิศทางนะตัวนี้ด้านหลังนะครับกดตรงรอยนี้นะนะฮะตัวพนักพิงนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังขึ้นลง นะฮะเบาะเป็นดำด้ายเหลือง นะมีที่วางแก้วก็กดตามรอยแก้วได้เลยมีทั้งสองฝั่งนะครับเป็น push start นะครับเป็น push start ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัว หรี่หน้าจอทั้งจอกลางแล้วก็จอหลังพวงมาลัยนะฮะเบอร์ศูนย์ถึงสี่ตรงนี้ก็คือตัวปรับไฟสูงต่ำนะครับของไฟหน้า แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ พวงมาลัยเนี่ยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกมันก็จะรับทุกสรีระในการขับขี่เลยต่อให้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะครับเพราะอะไรหนึ่งเบาะปรับได้เยอะพวงมาลัยปรับได้ละเอียดนะฮะแล้วที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบา นะครับแม่นยำนะฮะไม่กินแรงด้วยไม่กินน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเฉียบๆเลย นะ จอตัวนี้นะครับขนาดแปดนิ้วนะครับจอขนาดแปดนิ้วนะที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับกระจกตัวนี้มองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะจอกลางขนาดสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ and Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass Start รถได้นะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้ นะฮะแล้วก็โทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ นะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge นะครับด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C นะเกียร์เป็นสิบ speed นะครับเล่น manual ได้นะฮะเล่น manual ได้ บวกลบที่หัวเกียร์เป็น เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่สี่โหมดครับโหมดปกติประหยัดนะครับลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นนะฮะมีตัวเปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์ครับมีตัวเปิดปิดเรื่องของป้องกันล้อหมุนฟรีครับ มีมาให้ นะฮะรถคันนี้เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ นะครับมีตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับตรวจพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินด้วย นะฮะ ตัวนี้นะรักษาเลนนะครับตัวรักษาเลนก็มีทั้งเตือน นะฮะแล้วก็ดึงกลับให้ ต้องบอกเลยว่าครบจริงๆนะฮะตัวหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะก็มีให้นะครับ อ่าจะทำให้รถต้องการเวลาหักฉุกเฉินเนี่ยควบคุมง่ายขึ้นนะครับ เตือนรถมาในจุดบอดที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งก็มี นะครับ เตือนหลับในก็มี นะฮะ เตือนขนาดถอยพร้อมระบบช่วยเบรกก็มี นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไม่มีกระบะไหนสุดเท่านี้แล้วนะฮะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีปกติแล้วก็สีพิเศษบวกหมื่นหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก๊อฟต้องขออภัยด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ